เมื่อเรา รู้จักธรรมชาติและความหมายของธรรมชาติ ในลักษณะอย่างนี้ ก็จะสรุปใจความได้ว่า สิ่งที่มัน เป็นไปเอง ในตัวมันเองตามกฎของมันเอง แล้วก็ ถ้าไปเล็งถึงลักษณะภาวะที่มันต้องเป็นอย่างนั้นเราก็เรียกมันว่าธรรมดา ไอ้ที่มันต้องเป็นไปเองอย่างไร ก็เรียกว่าธรรมชาติ ความที่มันต้องเป็นอย่างนั้นเราเรียกว่าธรรมดา นี่ถ้าพูดอย่างภาษาบาลีก็พูดอย่างนี้ ภาษาไทยก็เพี้ยนไปบ้าง นี่พูดถึงความเป็นเกลอกับธรรมชาติ ในชั้นแรกที่สุดขอเข้าใจว่าเป็นหลัก สำคัญ ในพระพุทธศาสนา คือการปฏิบัติให้ถูกต้องให้คล้อยตาม หรือเป็นอันเดียวกัน กับธรรมชาติและแต่กรณีเนี่ยเรียกว่าตัวพุทธศาสนา ในวิธี การพูด แบบหนึ่ง ฝรั่งเขาจะไม่เข้าใจได้โดยการศึกษาอย่างแบบฝรั่งว่า คือไม่เข้าใจได้ก็ไม่รู้ว่า ความเป็นพุทธบริษัทนี่มันมีการศึกษา หรือการเป็นการประพฤติปฏิบัติหรือการเป็นไป ที่ สมคล้อยกับธรรมชาติ แม้แต่พวกเราชาวไทยพุทธบริษัทไทยก็ยัง น้อยคนที่จะมองในแง่นี้หรือได้ยินได้ฟังแล้วเข้าใจในแง่นี้ เพราะฉะนั้นขอให้จำไว้เสียด้วยเลยว่า ถ้าอยากเป็นพุทธบริษัทให้ถูกต้องตามคลองของพุทธบริษัทนั่นก็ ให้ใช้หลักธรรมชาติ ให้เป็นไปอย่างสมคล้อยกับธรรมชาติและจะมีความเป็นพุทธบริษัท ขึ้นมาตามมากตามน้อยตามที่เราจะสมคล้อยตามธรรมชาติได้อย่างไร ข้อนี้จะใช้ได้ตลอดไปถึงเมื่อเราเกิดความสงสัยอะไรขึ้นมา จะสงสัยปฏิบัติผิดหรือปฏิบัติถูก ในการกินอยู่ ในการประพฤติกระทำทำนุ่งห่มอะไรก็ตามเราเกิดสงสัยขึ้นมาว่านี่จะ ถูกหลักพุทธศาสนาหรือไม่ วิธีง่ายๆที่สุดก็นึกถึงข้อนี้ก่อนก็ได้ ถ้ามันสมคล้อยไปด้วยกันกับธรรมชาติหรือกฎของธรรมชาติก็เป็นถูกแน่นอน เช่นว่ากินอยู่ดีเกินไป มันก็เป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติ หรือกินอยู่น้อยไป มันก็ไม่ถูกธรรมชาติ นั้นการที่จะเอามากินมาใช้ ด้วยความหลงไหลในเรื่องสวยเรื่องงามด้วยเรื่องอร่อยอร่อย มัวเมานี่มันก็ไม่เป็นธรรมชาติ ไม่ถูกตามกฎของธรรมชาติการนุ่งห่มก็เหมือนกัน กระทั่งว่าการบำบัดโรค ที่ถูกต้องตามความมุ่งหมายของพุทธศาสนาแล้วจะต้องเป็นไปอย่างสมคล้อยกับกฎของธรรมชาติ ไม่ทำให้มันฝืนกฎธรรมชาติ แต่คำพูดมันอาจจะตีกันยุ่งไปหมดจนฟังยาก เช่นการที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้นั่นเป็นการฟื้นธรรมชาติหรือเปล่า ถ้ามองในส่วนลึกมันต้องถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ จึงจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายได้ แต่เราไม่ได้เล็งกันถึงขนาดนั้นนะ ถ้าสำหรับภิกษุหรือบรรพชิตแล้วการรักษาโรคเยียวยาโรคจะเอาแต่เพียงเท่าที่มันพอ กลมกลืนกับธรรมชาติ ถ้ามันมากเกินไปก็จะสมัครตายมากกว่า ไม่รับการรักษาที่มันเกินธรรมชาติเกินไป อย่างจะ เปลี่ยนหัวใจหรือว่าอย่างทำอย่างนี้มันเกินธรรมชาติเกินไป ดูความมุ่งหมายของพระวินัยแล้วไม่ต้องการให้ทำอย่างนั้น มี วินัยบัญญัติจะห้ามทำการผ่าตัดในที่แคบ ความผ่าท้องผ่าอะไรก็ตามมันเป็นการผ่าตัดในที่แคบ คือมันเกินธรรมชาติ เกินระดับของ บรรพชิตผู้เป็นอนาคาริก ตามหลักเกณฑ์อันนี้ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยได้ถือกันละที่มันละเอียดเกินไปอย่างนี้ แต่เราจะถือหรือไม่ถือไอ้หลักเกณฑ์มันก็ยังคงอยู่ ที่มันมากเกินกว่าธรรมชาติไปแล้วมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างนี้เป็นต้น